ดีแล้วตรงนี้มีจิตอาสา ฉันไม่เริ่มที่จะรู้แล้วว่าคนที่ทำงาน ก็ต้องนำทำคนที่มีจิตอาสาก็มีแล้วท่านอาจารย์อันนี้เรียกการมีจิตอาสา เริ่มรู้ ก็เริ่มเยอะ เห็นไหม การวิเคราะห์หลักสูตรตามมาตรฐานตำแหน่งมาตรฐานวิทยาฐานะ มาตรฐานตำแหน่งข้อที่ 1.1 ก็ว่าอะไร
ข้อที่ 1
สร้างหลักสูตรใช่ไหม
ครับ
เห็นไหมนี่ เริ่มดำเนินการตามมาตรฐานตำแหน่งมาตรฐานวิทยาฐานะด้านการจัดการเรียนการสอน 1.1 แล้วนี่นะครับคุณครูโรงเรียนบ้านทับโพวิทยาเห็นไหม เรียกการทำงานเป็นทีมนี่ 1.1 ว่าอะไรอ่านดิ
ครับ 1.1 สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและผู้เรียนและเรียนรู้ตามศักยภาพ
ตรงนี้แหละที่เป็นตัวชี้วัดคือสมรรถนะชัดยัง นะครับ ที่เป็นมาตรฐานเรียนรู้กับตัวชี้วัดเป็นสมรรถนะ มาตั้งแต่ปี 2547นี่มีจิตอาสาเริ่มเป็นละ <laughs> เริ่มมีความสุขแล้วเห็นยัง
หนูจะตี
<laughs> มีผัวไม่นอนกับผัวเลยทีบมันออก
ท่าน
<laughs>
ท่านสรคะ อันนี้ของอนุบาลนี่คือทำตามตัวนี้ใช่ไหมคะ
เราก็ดึงออกที่เกี่ยวข้องกับเรา
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนู
นะ
แล้วหนูไปเดี๋ยวตอนเย็นไปทำค่ะของเนี่ยคือเริ่มตั้งแต่ตัวนี้ใช่ไหมคะ
เป็นช่วงชั้น เราปรับเป็นของเราไม่ได้
ค่ะตารางที่หนึ่งแล้วหนูก็มาใส่ตรงนี้
นะ เพราะว่าเราจะทำตามทั้งหมดไม่ได้
ใช่ค่ะ
แต่ต้องทำเป็นของเราด้วย
ใช่
ที่เป็นบทของข้าพเจ้า ใช่ไหมอย่าไปตามทั้งหมดนะ เอาคนอื่นเป็นผัวจบ <laughs>
เอาเลยแหละถ้ามันบ่มี
ต้องดำเนินการตามมาตรฐานของเราและปรับให้เหมาะสมกับบริบทของ
อาจสิได้
ห้องเรียนของเรา นะครับ ท่านอาจารย์ต้องปรับตามใครให้เหมาะสมนะครับ ที่เริ่มเป็นละเริ่มมีความสุขแล้วตัวนี้ นะครับ กำลังทำตามมาตรฐานตำแหน่ง
มีตัว อยู่หนูต้องมาอ่าน
นะครับข้อ 1.1 นะครับโรงเรียนบ้านทับโพวิทยา
จะมีเหมือนไกด์
เห็นไหม ครูเริ่มพัฒนาเป็นของตนเองแล้ว
นี่มันจะมีคำชี้แจง
ไม่ใช่อบรมนะ
จากตัวนี้แล้วเรา
เป็นการพัฒนาตนเอง นะครับ
ก็เอาวิสัยทัศน์ของเนี้ยมาใส่ตรงนี้ หลักสูตร คือเราต้องไปเอาตัวนี้ดึงออกมาก่อน แล้วเราก็ไปเอาวิสัยทัศน์ของหลักสูตรมาใส่แต่จะถูกหรือผิดไม่รู้ใส่มาก่อน แล้วพอตารางที่สองบอกว่าให้วิเคราะห์ความสำคัญของจุดหมายตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยจุดหมายหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยตัวนี้อันนี้คือหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย
อันนี้คือของเราแล้ว
ใช่
เอามาจากแล้ววิเคราะห์ว่ามันสัมพันธ์กันอย่างไรแล้วก็พิมพ์ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เอาของเราที่เรามี
เอาลงอีก
มาใส่ คือพอไป ตัวนี้มันจะมีตรงคำชี้แจงการให้ท่านศึกษาว่ามาตรฐานในการพัฒนาด้านร่างกายอารมณ์
ท่านอาจารย์เดินดูคนอื่นได้นะครับไม่ต้องกลัวผิด
การศึกษา
ว่าเขาได้ทำถึงเครื่องตรงไหนแล้ว ไม่ต้องเกรงใจใครเราทำงานเป็นทีมนะครับ
มันเป็นอยู่แล้วถ้าจะเอาจริงจังมันก็คือตัวนี้เลยตาม ต้องแก้ก็ได้ค่ะ
ดูกันได้ท่านอาจารย์
ตรงนี้ไม่ต้องทำ
มาปรับเป็นของตัวเองให้ได้ไม่ต้องกลัวผิดครับ
เอาไป
การ
มันบ่ยากคือของเขา
แต่อันนี้คือเราใส่แต่เวลาที่เรามานั่งทำมันเอาของตัวเนี้ยมาใส่ในแผนเราว่าตัวเนี้ยมันอยู่ที่ตัวที่เท่าไหร่มาตรฐานที่ไหลเราต้องไปดึงจาก
ครับโรงเรียนนี่ทีมวิชาการของโรงเรียนนะครับ ก็ได้ดำเนินการพัฒนาตนเองเรื่องของ การนำมาตรฐานตำแหน่งมาตรฐาน ตำแหน่งในข้อ 1.1 นะครับเนี่ยเพราะนั้นตอนนี้โรงเรียนบ้านทับโพวิทยากำลังดำเนินการตามมาตรฐานตำแหน่งข้อ 1.1 นะครับ เพื่อการนำหลักสูตร ออกแบบการวิเคราะห์หลักสูตรนะครับ โดยมีนวัตกรรม ที่ ผู้อำนวยการโรงเรียนซื้อให้ทุกคนนะครับ เรียกว่าเป็นนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน นะครับ ลงทุนครั้งเดียว ได้ประโยชน์ได้เยอะ เห็นไหม ครูวิชาการของเรียนเริ่มรู้แล้วว่าในมาตรฐานตำแหน่ง ข้อ 1.1 มันจะส่งผลต่อการนำหลักสูตรกลุ่มสาระ การงานเนาะ
ครับ
ไม่ใช้ประโยชน์นะครับ เนี่ย ท่านอาจารย์ดูช่วยเหลือกันเลยนะครับ ทำเราได้ทั้งหมดไม่มีใครได้ตามมาตรฐานตำแหน่ง นะครับข้อ 1.1 นะครับที่ตัวท่านอาจารย์จะได้ประโยชน์นะครับ
อันนี้มันจะเป็นของสาระ
เนี่ย
1 2 3 4ส่วนลงมาตรงนี้ก็คือสาระนำมาตรฐานตนเองตัวชี้วัดมีกี่ข้อกี่ข้อก็เขียนเรียงลงมาได้ แมนค่ะ
อันเดียวกัน อันนี้อย่างเมื่อกี้เราเอาเรื่องอะไร หน่วย เราเอาหน่วยมาใส่ เมื่อกี้มันมีแค่มาตรฐานเดียว ตัวชี้วัดมีสองตัวชี้วัด มันก็ได้แค่นี้ แล้วก็มาดูภาษาคุณประสงค์สมรรถนะ